สวัสดีทุกคนมาเจอกับแก๊ง กองของเล่นมากมายเลยนะครับโอ้โหมีอะไรกันบ้างเอ่ย Hi Turtle เต่า เต่าสี่ขาไหน กระโดดโชว์ดิ เดินโชว์หน่อยนี่ เต่าของเรา โอ้โห สุดยอดเลยทุกคน เต่า เต่า เต่านี่อ๋อโอเค เดี๋ยวเรามาดูเจ้าตัวถัดไปกันเลยดีกว่า นี่ frog กบ อบอบอ้าว อ้าว เจ้ากบของเรา พร้อมกระโดดไปหรือยัง นี่อบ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 ไปแล้วนะครับ แล้วก็มีตัวอะไรอีกนะ เจ้าคิงคอง นี่ไปละโอ้หงายท้องไปแล้ว ไปเลย เจ้าคิงคอง มาดูซิว่าจะมีตัวเจ้าอะไรอีก นี่ elephant ไปได้หรือเปล่าอู้ไปไม่ได้นะครับ นี่ แล้วก็เจ้าตัวถัดไปของเราเป็นเจ้าก็อดซิลล่า โอ้ก็อดซิลล่ามาแล้ว โอ้ว้าวว้าวหงายท้องไปแล้วทุกคน นี่ ว้าว ดูเจ้าตัวถัดไปกันเลย เป็ดกาบกาบ เป็ดกาบกาบอาบน้ำฝักบัว นี่ แล้วก็จะมีเจ้า cow แม่วัวนี่ แม่วัวสีส้ม ไปกินหญ้าเลยแม่วัวจ้า โอ้โห นี่นอนกินหญ้าไปเลย ว้าวโอ้โหทุกคน วันนี้เราลาทุกคนไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย